สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บภาพไปก่อนเก็บภาพไปก่อน นี่คือมะกอกฝรั่ง นี่ เอามาโชว์ เก็บขึ้นปกไว้ก่อน อย่างที่บอกนะเพื่อนๆที่ทำช่องปลูกผัก ช่องทำเกษตร ปลูกผักกินเอง เรามีพืชผักชนิดใดก็เอามาขึ้นปกเก็บไว้ให้หมด ทุกชนิดเลย ดกไหม นี่น้องกระต่ายที่บริษัทเรานี่ชอบกินมากเลยกระต่ายน้ำลายหกไปแล้ว <laughs> สีเราสมัยทำงานบริษัทสีกัน น้องกระต่ายชอบกินมาก มันแท้สนุกเลยนะ <laughs> อุ้ยเก็บภาพไปก่อนเก็บภาพไปก่อน นี่ อันนี้เป็นกระถางที่เรา เป็นวางบน บ่อซีเมนต์ ที่มันติดกับ ดินนะ เราก็คิดว่ารากเขาเนี่ยน่าจะลงดินเป็นเรียบร้อย มันเลยงามนะโซนเนี่ย อ้าวรอดู กล้วยไข่ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ก็ต้องรอดู เอาหน่อมาปักจิ้มจิ้มไว้ตรงเนี้ยตั้งแต่ตอนเล็กๆอะถ้าใคร ตามคลิปช่องเราดีๆก็จะเห็นว่าตอนแรกเขาหน่อเล็กนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ นี่ติดอีกเยอะ มะกอกฝรั่งตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะโต เพราะว่าเขามีอาการโทรมๆใช่ป่ะ เราก็พยายามตัดแต่งกิ่งเขาบำรุงเขา ด้วยน้ำหมักต่างๆที่เราทำมาสารพัดเนี่ย ในสุดเขาก็มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง ดีมาก เห็นแล้วมันชื่นใจ วันนี้มาแบบสั้นๆนะ เอาเขาขึ้นปกเฉยๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่นต้นไม้เราอีก เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเช้าๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่า เดินเข้าสวนทำนู่นทำนี่อันนี้ก็เพิ่งถ่ายไปเหมือนกัน <laughs> ถ่ายอีกแล้ว เนี่ยหมักดินเรียบร้อยแล้ว การหมักดินเราก็เอาไปลงอีกช่องหนึ่ง ช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวแบ่งๆกันไป ทำหลายๆช่องไว้ เผื่อช่องใดช่องหนึ่งปลิว เราก็ยังมี อีกช่องหนึ่ง เราก็ยังมีพวก ช่องที่เราไม่ได้เชื่อมโยงบัญชีกัน ใช้คนละ Gmail ข้าวโพดนี่รอลุ้นเลยนะ อุ้ยตาย ทำไม ออกรวงไวจัง ฮะ ได้ที่แล้วเหรอ เขาบอกข้าวโพดนี่นับจากวันที่เพาะเมล็ดจน75วันน่ะ เก็บเกี่ยว อุ้ย ออกเร็วจัง ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้ววันนี้เรามาสั้นๆพอ เพราะเรามาเก็บภาพ พวกพืชผักสวนครัวของเราขึ้นปกเฉยๆขยันทำช่อง YouTube กันนะเพื่อนๆขยันทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เรารักเราชอบบันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้ บันทึก ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าวันใดวันหนึ่ง YouTube ปลิวก็ปลิวหมดแต่ไม่ เราไม่ปลิว เราเอารูปภาพต่างๆของเรา ลง external hard disk หมดแล้ว เพราะฉะนั้น อยากจะค้นรูปเมื่อไหร่ก็ เอา hard disk external hard disk มาเสียบเลย แต่ถ้า external hard disk หายก็จบข่าวเพราะเราไม่ได้ฝากคลาวด์ <laughs> ไม่เป็นไรฝากไว้มองนู้นมองนี้ฝากไว้ที่เพจ Facebook Facebook เราก็ได้รูปเริบเนาะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมาเก็บไอ้นั่นอีกค่าเซิร์ฟเวอร์ <laughs> เต็มเต็มฝากไว้จนเต็มแล้วขอแต่พื้นที่เต็มแล้วจะซื้อพื้นที่ไหมอะไรเงี้ย เราก็ต้องเสียเงินอยู่ดีถ้าเรายังจะเล่นอยู่บนโซเชียล เขาคงไม่ให้เรา นะใช้พื้นที่เขาแบบ ฟรีๆหรอก ไปละ อุ้ยเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วไปจริงแล้วนะ แค่นี้นะ